สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศการตกปลาเขื่อนบ้านหนองบัวครับ ตกปลาใส่เบ็ดนรกครับ เบ็ดกระซากครับ ตอนนี้ก็มีคนเอาขึ้นแล้วครับ ตัวหนึ่งนี่นะ เป็นปลาอีตูครับนี่ ปลาอีตูใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณในโลกว่า 2 โลได้อยู่ครับนี่ รุ่น 2 โล ตัวเมื่อกี้นี่นะ นี่ครับ ลักษณะบานครับ ลักษณะน้ำ มีคนมาตกปลาหลายคนอยู่ครับนี่นะ เป็นเบ็ดกระซาก เบ็ดนรกครับ อยู่เขื่อนบ้านหนองบัว เบิ่งบรรยากาศงามๆ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีอยู่สี่ห้าคนอยู่ตอนนี้ นี่ครับ ได้อีกแล้วครับ นี่ครับ กำลังสาวขึ้นครับ ลองดูว่าจะขึ้นได้บ่นี่ ครับ ตอนนี้กำลังติดไอ้ขอบสะพานอยู่ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อ ได้ปลาอีตูประเทศนี้ โอ้
ลุ้น ลุ้น ขึ้นได้แล้วครับนี่
ปลาอีตูเขาดีขนาดวะ อ๋อ ขึ้นไป
นี่ครับ เบิ่งกันต่อไปครับ
ยังเล่นเด้เนาะ จะได้ค่าเบี้ย
บรรยากาศเขื่อนบ้านหนองบัวครับนี่นะ
เอาอีกแล้ว
ห่วย
เป็นนรกเป็นกระซากครับ หรือถ้าภาษากลางเขาก็เอิ้นเบ็ดระแวงครับนี่ เบิ่งภาพมุมสูงครับ นี่ครับ ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง มีแต่รุ่นปลารุ่นใหญ่ครับ ปลาอีตู ปลากาครับ ปลากาดำ แถวบ้านผมเอิ้นปลาอีตู แถวบ้านผมนะ นี่ครับ ได้อีกแล้ว ส่วนหลายอยู่ประมาณโลกว่า 2 โลครับ รุ่นประมาณโล 5 ขีดไปหา 2 โล 7 ขีด 8 ขีด อยู่ประมาณนี้ ปลาส่วนหลายนะ มื้อนี้ปลาเข้าดีครับ ได้กันทุกคนมื้อนี้ คนละสองตัวสามตัว ผมจะเบิ่งบรรยากาศกันไปยาวๆ ครับ ผมพามุมสูงไปเรื่อยๆ แต่ว่าปลาน้อยปลาหนึ่งก็ติดไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ฝั่งขวามือก็มาใหม่ครับ ฝั่งขวามือ นานานักตกปลาเนี่ย นานานักตกปลากันก็พากันเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆ ครับ เพิ่นนี่เป็นจั่งใด เบ็ดของเพิ่นนี่นะ เบ็ดของบานของเหล็ก อยู่ข้างล่างนี่ เบิ่งน้ำภาพมุมสูงครับนี่ เบิ่งกันไปยาวๆ เรื่อยๆ ครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับที่ปลาเข้า สำหรับเขื่อนบ้านหนองบัว มื้อแรกครับนี่นะ เป็นอีกมุมหนึ่งครับนี่ ลุ้นจะมีไผเอาปลาขึ้นอีกบ่ ช่วงนี้ ต้องลุ้นกันไปครับ ตอนนี้ก็เบ็ดข้องกันครับ พากันปลดเบ็ดอยู่ เพราะว่าเขื่อนเพิ่นเปิดบานเดียวครับ ตอนนี้นะ เปิดเขื่อนอยู่บานเดียว เลยเฮ็ดให้ช่องหาปลามันน้อย เพราะคนหลาย เลยเบียดกันเข้าครับ อีกตอนสายๆ คิดว่าน่าจะมาหลายกว่านี้ครับ น่าจะประมาณ 10 คนขึ้นได้ ช่วงสายช่วงเที่ยงนี่ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 8 โมง 9 โมง นี่ครับ ได้อีกแล้วบ่นี่ ได้อีกแล้วครับ นี่ครับ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ปลาหรือว่าหยัง ปลาครับ ปลา ปลา โอ้ หลุดบ่ครับ นั่นหลุด ปลาหลุดครับ เสียดายขนาดเลย ได้จังไดวะ ปลาตัวเมื่อกี้ก็รุ่น 2 โลครับ มีสิทธิ์ 2 โลได้ปลาตัวเมื่อกี้นี่นะ นี่ครับ ปลาน้อยก็ค่อยทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ปลาน้อยครับ ถ้าเกิดมาไอ้ปลาน้ำมาจังซี่นะ น้ำมาจังซี่ ว่าปลาน่าจะเข้าดีอยู่ครับนี่ จัก 2-3 มื้อนี้ปลาน่าจะเข้าดีกว่านี้ครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นครับปลาใหญ่ ว่าตอนนี้รุ่น 3 โล 4 โลขึ้นยังบ่ค่อยมีครับ มื้อนี้ได้สูงสุด 2 โล 8 มื้อนี้นะ 3 โลยังบ่ได้อยู่ แต่ละปีก็มีลุ้นอยู่ประมาณ 5 โลก็ได้ครับ ปีก่อนนั่นก็ปลาหัวหมาด ปลาเทโพ 12 โล ปีก่อนนะ มีคนได้อยู่ครับตัวหนึ่ง หาลุ้นกันไปครับ ปีนี้ลุ้นกันจนกว่าจะเบิดฤดูไอ้เบ็ดกระซากครับ จนกว่าจะบ่มีน้ำให้ดึง ว่าจะมีคนได้ปลาใหญ่บ่ มื้อนี้เพิ่งเป็นมื้อแรกครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็เบ็ดข้องกันอยู่ครับ พากันปลดอีกแล้วครับ ต้องทำใจครับ ดึงอยู่นี่นะ ช่องดึงน้อยแต่ว่าคนหลาย เบ็ดมันจะข้องกันอยู่ประจำ เบ็ดมันจะลงไปพันกันอยู่ใต้น้ำนู่น ลักษณะน้ำนี่ก็งามครับ น้ำไหลวนเข้ามาเรื่อยๆ ดูดปลาเข้ามา ดูดปลาเข้ามาไปส้นบาน ปลาเข้ามาได้แต่ว่าบ่ค่อยมีสิทธิ์ออกครับ ออกยาก ออกได้แต่ว่าออกนี่ออกยากครับ ว่าน้ำจะวนอยู่ครับ น้ำจะดูดเข้ามาหาบานนี่ ลักษณะน้ำก็แฮงขนาดครับ ลักษณะน้ำ นี่ครับ อยู่หัวมุมก็มีครับ ตามดูกันไปครับว่าจะมีหรือเปล่า เอาผักขึ้นมาแล้ว ได้เศษผักตบ เครื่องหญ้าหนัง สงสัยปลายังบ่เข้าอยู่ครับ หรือว่าอาจจะเข้าก็บ่แน่ อาจจะเข้าแต่ว่ายังดึงบ่ถืก ต้องตามดูกันไปเรื่อยๆ ครับ เอาละครับ เบ็ดของแล้ว ลงไปแล้วเพิ่นนี่นะ ใส่บันไดลิงลงไปแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ลงไปเอาปลดเบ็ดอยู่ข้างล่างแล้ว แล้วเข้าไปเห็นแต่ขาแวบๆ ครับ อยู่มุมซ้ายครับ มุมซ้ายมือ มุมซ้ายมือข้างล่าง มาลุ้นเบ็ดไฟฟ้ากันต่อครับ แต่ว่าปลาน้อยนะ ถืกดีครับ ปลาน้อยนะ ปลารุ่นประมาณกับประมาณมอง 3 นี่นะครับ มอง 3 ครึ่ง มอง 4 ประมาณนี้ครับ เบิ่งสภาพด้านหน้าครับ นี่ครับ ว่าจะมีคนเอาขึ้นได้อีกหรือเปล่า เบ็ดของแล้ว เพิ่นนี่ไปหาหยังมาปลดเบ็ดวะ ลักษณะน้ำมื้อนี้งามขนาดครับ ลักษณะน้ำมื้อนี้ ว่าอย่างแจ่มเลยน้ำ นี่ครับ เบิ่งครับ ตอนนี้เริ่มเที่ยงเลยครับ ขนาดนักตกปลาก็มากันหลายคนแล้วนี่นะ เป็น 10 ละ ปลาน้อยก็ทยอยกันขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ปลาน้อยครับ รุ่นปลาใหญ่ครับ รุ่นปลาใหญ่ มีหรือเปล่าปลาใหญ่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมค่อยถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อน มื้อหน้าผมจะมาลุ้นให้ใหม่ครับ ตามลุ้นใหม่ว่าจะมีปลาใหญ่อีกหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ